สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาแนะนำ Honda Civic Dimension นะคะ เป็นรถยนต์ปี ศูนย์สอง เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเจ็ด EXI เกียร์ออโต้ ราคาเงินสดนะคะ เพียง แปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะทุกท่าน หลายๆท่านกำลังมองหาไว้ใช้งานใช่ไหมคะ สำหรับ Honda Civic Dimension เกียร์ออโต้นะคะ ในราคาสุดคุ้มนะคะ เพียง แปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ราคานี้นะคะ เป็นรถเต็นท์ด้วยนะคะ ทุกท่านดูแลไว้อย่างดีเลยนะคะ เก็บงานมาเรียบร้อยทุกอย่างค่ะ กระจกเป็นไฟฟ้านะคะ มีระบบเซ็นทรัลล็อคด้วย แอร์ airbag มีนะคะ ABS มีค่ะ ภายในนะคะ เป็นเบาะผ้านะคะ เป็นผ้ากำมะหยี่เดิมๆเลยนะคะ ทุกท่านโดยสวย เครื่องเล่น ซีดี วิทยุ สอง ดินค่ะ ฝากระโปรงด้านหน้านะคะ ติดแคปร่าไว้นะคะ และห้องเครื่องแต่งรูปนิดหน่อยนะคะ ทุกท่านก็สวยๆ ดูด้านสไตล์รถแต่งซิ่งเลยนะคะ ระบบเชื้อเพลิงค่ะ ใช้ระบบน้ำมันล้วนนะคะ ไม่เคยติดแก๊ส ท่านใดสนใจสามารถติดต่อไปได้ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เราใส่เบอร์โทรผู้ขายไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ถูกใจเดินทางไปรับชมรถยนต์คันนี้ด้วยตนเองนะคะ เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองควรเดินทางไปรับชมด้วยตนเองค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ